นางสาวทัศนีเฉลิมบุญ ครูกศน.ตำบลโพ กศน.ตำบลโพ ตั้งอยู่ที่ศาลาประชาคมบ้านหนองปลาเข็งเหนือ หมู่ที่สอง ตำบลโพ อำเภอโนนคูณ จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่ง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาม.ต้นมีจำนวน ยี่สิบหก คน เข้าสอบปลายภาคจำนวน ยี่สิบสาม คน คิดเป็น แปดสิบแปดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาระดับม.ปลาย มีจำนวน สี่สิบเก้า คน เข้าสอบปลายภาคจำนวน สี่สิบสี่ คน คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมนักศึกษาทั้งสองระดับทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คน เข้าสอบปลายภาค หกสิบเจ็ด คน คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ มีนักศึกษาห้องเรียน Google Classroom จำนวน สิบห้า คน นักศึกษาที่คาดว่าจะจบและเข้ารับการทดสอบ เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบแปด คน เข้าสอบ สิบแปด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ช่างไฟฟ้าในอาคาร งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป วิชาช่างไฟฟ้าในอาคาร ห้าสิบ ชั่วโมง ดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ กศน.ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น สิบแปด คน หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง วิชาการทอผ้าขิด สามสิบ ชั่วโมง ดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลาประชาคมบ้านผักขย่าใหญ่ หมู่ที่สาม ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น สิบสอง คน
และรู้ทันคน มิใช่รู้เพื่อช่อชน เราเป็นคนมีธรรมค้ำชู
หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง วิชาการตัดผมชายเบื้องต้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลาประชาคมบ้านห้วยขยุง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น สิบ คน
ประชา
หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง วิชาการทำน้ำพริกกากหมู สิบสอง ชั่วโมง ดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลาประชาคมบ้านปลาขอ หมู่ที่ สี่ ตำบลโพ มีผู้เรียนทั้งสิ้น หก คน
หวังให้ปวงชน
หลักสูตรชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ วิชาช่างปูน ห้าสิบ ชั่วโมง ดำเนินการระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ กศน.อำเภอโนนคูณ มีผู้เรียนทั้งสิ้น แปด คน
เลือนลางย่อมมีลู่
สาม งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมส่งเสริมการดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ กศน.ตำบลโพ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบสอง คน
มีความรู้เพื่อสร้างสรรค์และรู้ทันคน มิใช่รู้เพื่อช่อชน เราเป็นคนมีธรรมค้ำชูกศนเพื่อปวงประชาพร้อมสร้างศรัทธาประชาให้มีความรู้
สี่ งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน
คอยอุ้มชู
โครงการพัฒนาชุมชนให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ นายจันโทเนตรใส ที่บ้านทุ่งรวงทอง หมู่ห้า ตำบลโพ เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้ตามหลักสูตรปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ กศน.ตำบลโพ โดยได้จัดกิจกรรมการย้อมผ้าจากเปลือกไม้และใบไม้ที่มีในท้องถิ่น หก งานการศึกษาตามอัธยาศัย
ให้มีความรู้
กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ณ วัดบ้านโพ ตำบลโพ กิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน ณ กศน.ตำบลโพ โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน ในเขตพื้นที่ตำบลโพ